เฮ้ยนี่แกแตะอ่างฉันเหรอคะ นี่แน่
คุณครับ ผมขอโทษครับผมไม่ตั้งใจพอดีผมตาบอดนะครับ
เฮ้ย ตาบอดจริงด้วยว่ะ เออ ฉันขอโทษนะคะคือฉันคิดว่าคุณเป็นซะอีกอะ
ไม่เป็นไรครับผม
เฮ้ย เปียกหมดเลยอะ เออ ฉันหาทิชชู่มา มาเช็ดน้ำให้คุณดีกว่าแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ
ครับ
มาแล้วค่ะแป๊บนึงนะ
เออเดี๋ยวผมเช็ดเองก็ได้ครับ
เออ เอางี้ดีกว่าค่ะฉันว่าคุณไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านฉันดีกว่า บ้านฉันอยู่ตรงหน้าปากซอยนี่ค่ะ
เออ มันมันจะดีเหรอครับ
ดีสิคะ ไปเดี๋ยวฉันช่วยนะ ค่อยเดินนะคะ เข้ามาเลยค่ะเดินดีๆนะคะ
อ๋อได้ครับ
ทำไมมีเสียงผู้ชายวะ
นี่นี่บ้านคุณเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ได้
ค่อยๆเดินค่ะ
ครับผม
โอเค คุณชูนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
ไป ครับ
เดี๋ยวคุณชูรอนี้แป๊บหนึ่งนะคะฉันไปหาเสื้อมาให้เปลี่ยน
ได้เลยครับขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะแป๊บนึงนะคะ
ครับ
บวกบวกบวกดิบวกดิ เฮ้ย
วิธีที่มึงบอกกูแม่งได้ผลวะ
วิธีอะไรวะกูสอน
ก็ไอ้ท่าไม้ตายคนตาบอดของมึงไง รู้ปะ ก็ตอนเนี้ย กูได้ผู้หญิงมาคนหนึ่งเว้ยโคตรเด็ดเลย เป็นตูด กระแทกที่เสียงดังปั๊บปั๊บปั๊บแน่เลยว่ะ
จริงเหรอวะ แหมมึงโม้ซะขนาดนี้เนี่ย ให้กูไปสวิงกิ้งด้วยกันปะ
กูว่าอย่าดีกว่าว่ะ คนเนี้ยกูขอคนเดียว ของกูขาดมานานแล้ว
เออ ยังไงก็ ถ่ายรูปมาอวดหน่อยนะเว้ย
ได้ดีเดี๋ยวกูส่งให้
มาแล้วค่ะ
เออมึงแค่นี้ก่อนนะเขามาละ
ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ พอดีว่าฉันหาเสื้อของแฟนไม่เจอสักที เจอแค่ตัวนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าคุณจะใส่ได้หรือเปล่า
อ๋อ เออ คุณ
อ๋อ จ๋าค่ะ
คุณจ๋ามีแฟนแล้วเหรอครับ
มีแล้วค่ะ แต่ว่า แฟนของฉันเนี่ยชอบไปทำงานที่ต่างจังหวัดอะค่ะ ไม่ค่อยอยู่บ้านหรอก วันนี้ก็ ไปออกบูธที่เชียงใหม่ ฉันเนี่ย เหงามากเลยนะคะ
คุณจ๋า เหงาเหรอครับ ให้ผม ช่วยไหมครับ
จะดีเหรอคะ
ดีสิครับ แต่ตอนเนี้ย คุณจ๋าต้องช่วยผมก่อนนะครับ ผมอยากเข้าห้องน้ำมากเลยอะ
ได้ค่ะ ไปสิคะ ไป
นี่จ๋ากล้านอกใจพี่เดี๋ยววันครบรอบของเรางั้นเหรอ
คุณชูเนี่ยก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใหญ่ไปก็เท่านั้นแหละครับ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยได้ใช้งานเลยสักครั้ง
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
งั้นคุณชูรอแป๊บนะคะ
ครับ
มันนี่สิคะคุณชู
พอแล้ว
พี่มิง
พี่ไม่คิดเลยนะ ว่าสิ่งที่พี่เห็นเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงอ่ะ นี่ไง ไม่ใช่ฝันจริงด้วย จ๋า จ๋านอกใจพี่เหรอ
ไม่ใช่นะพี่มิง หนูไม่ได้นอกใจพี่นะหนูแค่ เกือบนอกกายพี่เองอะ
อะไรนะนอกกาย นี่พี่ ไม่ใช่ฝันไปจริงใช่ไหมเนี่ย พี่ช็อกกับสิ่งที่พี่เห็นยังไม่พอ พี่ต้องมาช็อกกับคำพูดและ mindset แย่ๆของจ๋าอีกอะ พอ พอกันที พี่ไม่ยอมเป็นควายจ๋าอีกต่อไปแล้ว
พี่มิง พี่มิงให้อภัยหนูนะหนูยังไม่ได้ทันมีอะไรกับมันเลยอะ
ฮะ ต้องรอให้มีอะไรก่อนเหรอ โถ่เว้ย
พี่มิงพี่มิงพี่มิง
จ๋า
จ๋า ช่างเถอะนะ เรามาต่อเรื่องของเรากันดีกว่า
นี่มึงไม่ได้ตาบอดเหรอ
ไม่บอดหรอกจ้ะ
พอเว้ยแกทำให้ฉันดูแย่ ออกไปเลยนะออกไปจากบ้านฉันเลย
โธ่จ๋า ไม่เอานะ พี่ยังไม่ได้ทำให้จ๋าจุกเลยนะ
โอ๊ยกูไม่อยากจุกแล้วเว้ย ถ้ามึงไม่ออกไปนะกูแจ้งตำรวจแน่
โธ่จ๋า
หืม